สวัสดีครับพี่น้องชาว Honda ทั้งหลาย วันนี้ ผมก็มาแนะนำอู่เทอร์โบวิ่งสิบคันแรกคือรถพี่ปุ้ยสี่ประตูวิ่งเก้าคันแรกคือรถของพี่หมูมาก็มาจากที่นี่ทั้งนั้นพี่ตี้เป็นคนดูแลหมดที่นี่ก็คือ จี ที Garage สยามโพไทยเดี๋ยวเรามาดูกันว่างาน Honda Day เนี่ย พี่ตี้จะมีรถ ในการดูแลกี่คันนี่ครับคือเจ้าของสำนัก จี ที Garage พี่ตี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ ก็จะถึงงาน Honda Day สามแล้วพี่
ครับ
เอ่อมีความเคลื่อนไหวในวงการ Honda เราเป็นไงบ้างพี่ทางพี่
โอ้โห Honda ชั่วโมงนี้บอกเลยมาแรงมาก แล้วก็ Honda Day สามเนี่ย น่าจะเป็นงาน Honda งานแรกประจำปี สองพันสิบหก แต่รับประกันได้เลยว่างานแรกก็รับรองใส่กันไฟแลบแน่นอนครับ สังเกตรถที่เห็นจอดๆอยู่เนี้ยวิ่งทุกคันครับ ลองนับดูดีๆประมาณ สิบกว่าคัน แล้วก็ทีเด็ดฝากฝากแฟนๆติดตามชมเลย Open เอ็น เอ กับ Open Turbo อาจจะมีสถิติใหม่ของเมืองไทยขึ้นมา อันนี้ก็รถเฟรม ของทางอู่เอง
ได้พี่
ก็เพิ่งเสร็จได้ไม่นานเสร็จช่วง Souped Up ที่ผ่านมานะครับ
มาพี่นะ
คันนี้เป็น เอ อี เอ็ม Infinity ครับ
อันนี้พี่จูนเองใช่ไหมครับ
คุณเองครับคุณเองทำเอง
พี่ก็จูนแรงหลายคันนะเพราะว่าอันนี้เราก็ประทับใจมา
<laughs> ต้องขอบคุณอาจารย์ครับ ผมมีอาจารย์สอนมาอีกทีนึง
เออบอกบอกนิดนึงนะพี่อาจารย์พี่คือ
ยาสปีดดีครับ
อ๋อโอเค
ครับ
พี่ข้างในเนี่ยมันมีทีเด็ดกว่าคนอื่นคือมันเหนือกว่าคนอื่นยังไงพี่ลองบอกผมหน่อยได้ไหม
เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง custom ทุกชิ้น
อืม
ตั้งแต่ข้อเหวี่ยงก้านลูกสูบฝาฝาเนี่ยเป็นฝาน่าจะเป็นฝาที่ดีที่สุดแล้ว
ในบ้านเรานะตอนนี้นะพี่
ใช่ครับฝาเนี่ยใช้เป็นวาล์วไทเทเนียม
อันนี้ ข้อเหวี่ยงนี่พี่บอกสักนิดนึงว่าเลขเลขหลักข้อเหวี่ยงเท่าไหร่พี่
ไม่เกินร้อยสิบแน่นอนครับซีซีคันนี้ไม่เกินสองพันแปด
ความพิเศษคือเป็นเกียร์ dog ที่ทาง จี ที Garage ปรับปรุง
ปลอกเลื่อนแล้วก็ dog ring ที่เป็น พี พี จี แต่ตัวเฟืองเกียร์เนี่ยเราจะกัดอัตราทดขึ้นมาใหม่ทั้งหมด
อ๋อก็คือว่าเป็น
ไม่ไม่ได้หมายความว่าอัตราทด พี พี จี ไม่ดีนะครับต้องอธิบายก่อนแต่ว่าเราต้องการอัตราทดที่มัน
อ่าอ่าอ่า
match กับ match กับเครื่องเราจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเกียร์ก็คืออัตราทด
อืม อืม
ต่อให้ระบบการเปลี่ยนเกียร์ดีแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าอัตราทดยังเป็นสมมุติเป็นอัตราทด standard
อืม
ยังไงมันก็วิ่งได้แค่นั้น ในขณะที่อเมริกาไม่มีอัตราทดที่เราต้องการจะมาใช้เราก็ต้องกัดเองมันก็เลยทำให้เราได้สร้างเกียร์แบบนี้ขึ้นมา
อ๋อราคานี่คือต้องหลังไมค์แล้วแง้มๆนิดนึงได้ไหมพี่
เอาง่ายๆว่าราคาถูกกว่าเกียร์นอกอ่ะเกือบสามเท่า
อ่า
เกียร์นอกลูกหนึ่งซื้อเกียร์ผมได้เกือบสามลูก ถามว่าพังไหม เกียร์นอกเกียร์ไทยเกียร์ที่ไหนก็ช่างอยู่ที่คนใช้พังเป็นเหมือนกันทุกลูก Honda ที่เร็วที่สุดในเมืองไทยยังยังใช้เป็นเกียร์
อ่า
Synchromesh อยู่เป็นเกียร์ไทย
ยังไม่ ยังไม่เป็นใช่เกียร์นอกนะครับยังเป็นเกียร์ทาง จี ที Garage ทำขึ้นมาเองก็นี่จะเป็นอีก
ใช่ครับ
อ่าหนึ่งคันมีกิโลเมตรยังไงคือจะให้ทางพี่ตี้อธิบายทั้งใน ภายในเครื่องตัวรถในรอบๆแล้วกันครับ
แรกเลยก็คือคันนี้จะเห็นว่าไม่มีอินเตอร์เป็นเชื้อเพลิงระบบแอลกอฮอล์ถามว่าทำไมต้องใช้แอลกอฮอล์ อ่าคือถ้าน้ำมันเป็น racing fuel ที่สั่งจากเมืองนอกเข้ามาเนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงต่อลิตรหนึ่งต้องมีประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วสำหรับสำหรับสำหรับทางเราแล้วก็ราคาไม่แพง แล้วก็สามารถหาได้ในประเทศถามว่าคุณภาพดีไหมดีแต่ก็อาจจะไม่ดีมากกว่าน้ำมันแอลกอฮอล์ซิ่งจากต่างประเทศนะ
เครื่องอะไรพี่อธิบายนิดนึงว่าเทอร์โบอะไร
คันนี้เป็น บี สิบแปด เทอร์โบ ข้อเหวี่ยงเป็น บี สิบแปด ขยายลูกนะฮะ ซีซีก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าเทอร์โบที่เห็นเนี่ย แปดสิบ มิล ถ้าเทียบไซส์ก็ประมาณ จี ที สี่สิบห้า ถามว่าใส่เทอร์โบใหญ่อย่างนี้ปั่นได้ไหมปั่นได้ครับเพราะว่าเชื้อเพลิงแอลกอฮอล์เราสามารถเซตกำลังอัดสูงกว่าปกติได้มันก็เลยสามารถใส่เทอร์โบ
อ่า
over spec ได้
เครื่องเล็กเทอร์โบใหญ่ว่ามีคนอยากทำว่าเราจะควรทำยังไงให้มันปั่นได้
ตอนนี้ Honda เนี่ยกับเครื่องเทอร์โบมาแรงมากทีเนี้ย ทุกคนอยากได้พันม้า ถามว่าพันม้าอันดับหนึ่งเลยก็คือเทอร์โบลูกนั้นนะต้องสร้างอากาศให้ได้พันม้าเพราะฉะนั้นมันก็เลยมี limit มีเพดานแรงม้าของรถในบ้านเราอยู่ว่าส่วนใหญ่กำลังอัดเท่านี้เทอร์โบไซส์นี้จะมาชน limit กันอยู่ที่ประมาณ แปดเก้าร้อย ถามว่าทำไมเมืองนอกเขาถึงข้ามได้ไปพันหนึ่งร้อยม้าพันสองร้อยม้า สิ่งแรกที่มีผลก็คือกำลังอัด เครื่องในเมืองนอกสูงมากเทอร์โบปั่นเร็วอยู่แล้วสองน้ำมันอ่าน้ำมันเชื้อเพลิงที่เมืองนอกใช้ ดีมาก นี่แหละก็คือเป็นประเด็นหลักที่จะทำให้ Honda Turbo ของเราในบ้านเราแรงม้าอาจจะยังไม่ไม่เท่าที่เมืองนอกเขาใช้กัน วิ่งพิกัดอยู่ประมาณแปดต้นเจ็ดปลายอะไรเงี้ยครับซึ่งบ้านเรายังยังยังไม่ไปถึงขนาดนั้น อย่างคันนี้ผมบอกเลย boost ติด boost เต็มเนี่ยประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ถามว่า เจ็ดพันห้าร้อย ช้าไปไหมช้าถ้าคุณไม่มีรอบเครื่องถ้าคุณไม่มีเกียร์ที่พอเหมาะช้าแน่นอน อย่างคันนี้ออกตัวที่ประมาณ แปดพัน รอบทุกเกียร์เนี่ยจะวิ่งอยู่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย รอบเพราะฉะนั้นก็ หนึ่งเกียร์ต้องเหมาะ อัตราทดเกียร์ต้องเหมาะกับเทอร์โบที่เราใช้รอบเครื่องคุณเปิดได้แค่ไหน ถ้ารอบเครื่องได้เต็มที่ เก้าพันห้าร้อย แล้วใส่เทอร์โบใหญ่อย่างเงี้ยมันจะมีรอบใช้งานแค่ประมาณพันกว่ารอบยังไงก็ไม่เร็วสำคัญเลยเทอร์โบต้องปั่นได้รอบเครื่องต้องถึงอัตราอัตราทดเกียร์ต้องรับ สามอย่างนี้ balance กัน match กันเร็วแน่นอนครับ
boost อัตรา boost คันนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
ก็อยู่ประมาณสองบาร์ห้า
โอเคครับ วันนี้เราก็มาชมอู่ จี ที Garage นะฮะ อู่หนึ่งที่เป็นตำนานของรถ ยังเป็นสถิติของเราอยู่ในเรื่องรถที่ Honda ที่เร็วสุดในประเทศไทย ตอนนี้อยากให้พี่ตี้ฝากผลงานว่าเออที่อู่รับทำอะไรบ้าง
ทางอู่เราก็รับ modify เครื่องยนต์นะครับแล้วก็ ทำเครื่องเป็นตัวจะส่งรถมาให้เราทำหรือว่าจะมาซื้อเครื่องกับเราเป็นตัวได้หมดมีทุก step นะครับอยากได้ยังไงลองมาคุยกัน แล้วก็เรื่องจูนกล่องก็จะเป็นเน้นไปในทาง อี เอ็ม Series ทู Infinity สนใจอยากจะมาใช้อยากจะมาลองให้เราจูนก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะฮะช่องทางการติดต่อก็คือเบอร์โทรผมส่วนตัว ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า สาม เจ็ด หก สาม เก้า นะครับแล้วก็ Facebook จี ที กะลาอัตคุณนะฮะลองส่ง inbox มาได้ถ้ามีปัญหาอยากคือ ส่งข้อความมาปรึกษากันก่อนได้ ยังไม่ทำไม่เป็นไรครับลองมาปรึกษากันดูลองมา
เข้าซีทั่วประเทศ Yes we represent ใครมาท้าใครมาขวางกูทิ้งไปให้ไกลๆสู้จนถึง
เจอกัน Honda Day ครับ